วันนี้ดิฉันถึงได้บอกว่าทุกรัฐบาลทุกพรรคการเมืองที่มาร่วมรัฐบาลกันอยู่เขาตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนส่วนไอ้พรรคที่นะคะอะไรก็ไม่เอา มึงไม่เอาดิจิตอลวอลเล็ต มึงไม่เอาแลนบริดจ์มึงไม่เอาความเร็วสูงรถไฟความเร็วสูงล่าสุดมึงไม่เอาฝายซีเมนต์ดินอีก มึงไม่เอาหาอะไรเลยค่ะมึงเอาแต่ใจค่ะ แล้วพรรคการเมืองแบบนี้ถามว่า นะคะมึงจะตั้งพรรคแล้วเดี๋ยวมันก็จะถูกยุบแล้วมันก็จะโตไปเรื่อยๆมึงเห็นแก่ตัวนะคะ มึงเห็นแก่ตัวค่ะเพราะการที่มึงจะเป็นพรรคการเมือง มึงมีเงินส่วนหนึ่งที่เป็นเงินสนับสนุนนะคะจากกกต ให้พรรคการเมืองนั่นคือภาษีประชาชน เพราะฉะนั้นมึงจะมาทำเป็นเด็กเล่นขายของมาทำเป็นเด็กเลี้ยงแกะ นะคะตั้งพรรคการเมืองเพื่อให้ถูกยุบแล้วกูจะได้โตเพื่อเป็นการบอกให้มึงรู้ว่า ไม่ว่ากูจะไปเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคหาเหวอะไรก็จะมีคนเลือกกูมึงมีความภูมิใจตรงไหนฮะ ถ้ามึงเป็นพรรคการเมืองที่ต้องการอยู่แค่นี้มึงจะตั้งพรรคการเมืองไปทำไมให้เปลืองภาษีกู มันภูมิใจอะไรนะฮะ การเป็นพรรคการเมืองก็คือการพยายามทำให้ได้ให้ได้อำนาจในการที่จะมาดูแลประชาชน แล้วมึงหาเสียงไปทำไมเปล่าเปล่าเปล่าไอ้นู่นเท่านั้นไอ้นี่เท่านี้ มีนักเคลื่อนไหวบางคนนะคะเป็นแดงไปแดกส้มแดกส้มเสร็จแล้วท้องเสียสมองฝ่อ มาโพสต์บอกว่าไหนละเพื่อไทย ค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบ ไอ้นู่นเท่านั้นไอ้นี่เท่านี้ แล้วเบี้ยผู้สูงอายุ สามพัน ล่ะไอ้ควาย เบี้ยผู้สูงอายุ สามพัน ไม่ใช่นโยบายของพรรคเพื่อไทยค่ะเป็นนโยบายของพรรคพ่อมึงนั่นค่ะ นะคะแค่นที่จะมาแซะเขาก็ไม่แหกตาดู คือคนพวกนี้ฉันพูดได้เลยนะคะว่า ถ้าสมมุตินะพรรคนี้ได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลก็จะเต็มไปด้วยบุคลากรอย่างเนี้ย ประเทศมันจะเจริญไปไหน สุดท้ายเดี๋ยวก็ไปทำผิด สุดท้ายก็ไม่ยอมวาง แล้วยังไงฮะไปยุยงปลุกปั่นให้เด็กๆออกมาติดคุกกันเยอะแยะมากมายเนี่ยตอนนี้หายหัวไปไหนกันหมด ทำไมไม่ไปช่วยเด็ก นะ ทุกวันเนี่ยดิฉันพูดเลยนะคะว่าทำตัวเสมือนหนึ่งตัวเองเนี่ยเป็นเทวดาเลิศเลอทั้งติ่งทั้งตัวมันนั่นแหละ แต่ถามว่ามันเคยสร้างอะไรให้กับประเทศไทยบ้าง อย่างเช่นบางคนบอกว่ามึงอะไปเลือกเพื่อไทยทำไมทำไมไม่เลือกเนี่ยเขาเป็นความหวังมันเป็นความหวังอะไรให้กูคะ มันเคยทำอะไรให้กับประเทศชาติให้กูเห็น ที่รู้ๆก็คือมันตั้งหน้าตั้งตาแต่ทำให้พรรคมันถูกยุบแล้วกูจะเลือกไปทำหาอะไรให้เหนื่อย นะแต่พรรคที่กูเห็นเนี่ยก็คือวันเนี้ยเขาเข้ามาแค่หกเจ็ดเดือนเขาทำอะไรไปบ้างแล้ว นี่ต่างหากที่ควรเลือกและถึงมึงไม่เลือกกูก็จะเลือกต่างคนต่างชอบชอบใครชอบมันเชียร์ใครเชียร์มันไม่ต้องมาแซะมาแขวะกูค่ะไอ้พวกที่มาบอกว่าอีป้าอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องมาเรียกกูป้าค่ะนะคะเพราะว่ากูไม่มีน้องชายแบบพ่อมึง พ่อมึงไม่ได้เป็นอะไรกับกูไม่สนิทไม่ต้องมาติดว้าวกับกูค่ะไม่ต้องมานับญาติกับกูต่างคนต่างอยู่ นะคะ นะนี่แหละค่ะ จะบอกว่าพวกแดงนะคะที่ไปแดกส้มเนี่ย หาว่าคุณจักรภพจะกลับมารับใช้เผด็จการ ดิฉันถามว่าวันนี้นะฮะมึงชี้หน้าให้กูดูหน่อยสิ ว่าใครเป็นเผด็จการ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า อย่าลืมนะคะว่า เราผ่านการเลือกตั้งมาเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่ปีหกสองปีหกสองเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งเราไม่ได้เป็นรัฐบาลกูก็ไม่เห็นได้ออกมาดิ้นเลย กติกามียังไงว่ากันไปตามนั้นส่วนการวิพากษ์วิจารณ์หรือการจะด่าหรือการจะทำอะไรนะในส่วนที่มันไม่ถูกต้องอะไรเป็นสิทธิของกูค่ะ ก็เหมือนกับที่มึงเองก็ต้องเป็นสิทธิของมึงเหมือนกัน แต่ไม่ต้องมาแซะค่ะ และไม่ต้องมาชักจูงมาชักนำให้คนอื่นทำตามมึงมึงอยากทำอะไรตามสบายเลยค่ะ และล่าสุดที่ฉันเคยพูดถึงนะคะว่า กรณีของถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยที่ศาลยกฟ้องเนี่ยเขาจะมีโอกาสในการที่จะอุทธรณ์เนี่ยนะคะมีเวลาหนึ่งเดือนล่าสุดอัยการสูงสุดเคาะไม่อุทธรณ์ต่อแล้วนะคะคดียิ่งลักษณ์โยกย้ายถวิลพ้นเลขาสมชเท่ากับวันนี้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยค่ะเหลือคดีเดียวก็คือคดีเป็นผิดทางละเมิดตัดสินจำคุกห้าปีโครงการจำนำข้าว ถามว่าอันนี้มีโอกาสไหม ท่านผู้ชมคิดดูนะคะ นายกยิ่งลักษณ์ผิดทางละเมิด แล้วโครงการจำนำข้าวนั้นเสียหายเนื่องจากข้าวเน่าถูกต้องไหม ถามว่าตอนที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ทำโครงการนี้เนี่ย ตอนนั้นข้าวเน่าหรือยัง ข้าวมันเน่าหลังจากที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยถูกยึดอำนาจไปแล้วเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบของข้าวเน่าเนี่ยมันจะย้อนกลับไปหาผู้บริหารคนเก่าเหรอคะ และกรณีของข้าวมันไม่ใช่เรื่องของการทุจริตยิ่งลักษณ์ไม่ได้ติดโดนคดีทุจริตค่ะโดนคดีผิดทางละเมิดซึ่งจริงๆแล้วคดีนี้เนี่ยนะคะถ้ามันมีนายกทุกคนที่ทำอะไรผิดพลาดเนี่ยนะคะไม่ใช่ยิ่งลักษณ์ต้องติดคุกแม่งติดคุกหมดนั่นแหละค่ะ เพราะมึงขึ้นมาบริหารอะไรที่มันผิดพลาดคือมึงผิดละเมิดมึงก็ต้องติดคุกหมดถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าคดีนี้นะคะถ้าพิสูจน์ได้ว่าข้าวที่ยิ่งลักษณ์เข้าไปอยู่ในโกดังจำนำข้าวนั้นไม่เน่าถ้าพิสูจน์ได้นะคะว่ากรณีนี้เอาแค่ตอนที่ยิ่งลักษณ์โดนรัฐประหารนั้นก็คือโครงการจำนำข้าวเนี่ยมันผ่านไปแค่สองปี เอาแค่เขาเนี่ยถูกยึดอำนาจอ่ะ เป็นเทวดาเป็นพ่อมึงก็ไม่มีทางทำได้เพราะว่าโครงการเนี่ยคือสี่ปีก็แค่สองปีครึ่งมึงไปยึดอำนาจเขาแล้วมึงก็มาบอกว่าข้าวเน่าแล้วดำเนินคดีเขาอะเอาแค่ตรงนี้ดิฉันบอกว่าถ้าความยุติธรรมมันมีจริงยิ่งลักษณ์มีอะไรผิดอะ ตัดสินจำคุกไปแล้วห้าปีก็จริง นะแต่ว่าในที่สุดเนี่ยลองรื้อมาดูสิฮะ ก็ในขณะที่เขาถูกคดีเนี่ยเขาถูกรัฐประหารเขาถูกยึดอำนาจจะยัดอะไรใส่เขาก็ได้มึงจะยัดว่าเขาเป็นอ้างยี่ซ่องโจรล้มล้างการปกครองหาอะไรมึงก็ทำได้หมดอ่ะ แล้วขนาดในในขณะเดียวกันคดีนี้เนี่ยหลังจากที่ยิ่งลักษณ์ไม่อยู่เนี่ยกูก็ไม่เห็นความเสียหายของจำนำข้าวเนี่ยมันลดลงเลย ขอด่าอีกทีหนึ่งกรณีที่มีคนเนี่ยนะคะเอาข้าวมาหุงแดกเนี่ยดิฉันบอกว่าเห็นลักษณะข้าวที่มึงเอามาหุงเนี่ยเป็นกูกูก็ไม่หุงแดกอะกูทิ้ง แล้วมึงทำไมจะต้องหุงข้าวมาแดกโชว์แล้วก็ทำท่าอ้วกเสร็จแล้วก็แดกไม่ได้เอาไปให้หมาแดก มึงนี่ดูถูกแล้วก็มึงหมิ่นประมาทหมามากเลยนะข้าวมึงแดกเองไม่ได้แล้วทำไมมึงถึงเอาไปให้หมาแดกล่ะ มึงต้องไม่ให้หมาแดกมึงต้องเอาไปทิ้ง ไอ้ควายตัวเองยังแดกไม่ได้เลยจะเอาไปให้หมาหมามันก็มีหัวใจเหมือนกันมันมีชีวิต นี่มึงถ้ามีคนไปร้องเนี่ยนะคะพรบคุ้มครองสัตว์เนี่ยมึงก็ผิดนะคะไอ้ควาย และข้าวที่จะเอามาหุงกินโชว์เนี่ยเป็นข้าวจากโครงการจำนำข้าวเหรอมึงก็บอกเองว่าข้าวเนี่ยเก็บมาห้าปียังหุงแดกไม่ได้ ก็มึงก็รู้อยู่แล้วว่าข้าวห้าปีหุงแดกไม่ได้หุงแดกทำไม ก็โดนอีกฝ่ายโจมตีนะคะกรณีที่ยังมีผู้ลี้ภัยหรือผู้ที่มีคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศเนี่ยนะคะก็ประมาณว่าทำไมเพื่อไทยไม่ช่วยนู่นนี่นั่น แต่อย่าลืมว่าเพื่อไทยเนี่ยเพิ่งมาเป็นรัฐบาลได้นะคะยังไม่ถึงครึ่งปีเลยค่ะ นะเออไม่อ่ายังไม่ถึงปีเลยนะคะเพิ่งจะเลยครึ่งปีมาได้นิดเดียวก็คือตอนนี้ประมาณเจ็ดเดือนกว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการที่จะช่วยเหลือหรือจะไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ยนะคะมันมันมันทำไม่ได้เนื่องจากเราเป็นรัฐบาล แล้วก็อีกหลายคนที่โดนเนี่ยคือโดนโดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะคะก็มันไม่ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งสิ้น นะคะแต่ว่าในกรณีของคุณจักรภพเนี่ยคุณจักรภพโดนข้อหามีอาวุธสงครามแล้วก็อ้างยี่ นะคะ แล้วก็เมื่อกลับมาเนี่ยก็เดินทางไปที่กองปราบทันทีเลยนะคะแล้วก็มีการประกันตัวใช้วงเงินประกันตัว สี่แสน บาทแล้วก็ได้กลับออกมา ก็กลับมาเพื่อช่วยประเทศชาตินั่นเองนะคะหลังจากที่ท่านนายกทักษิณกลับมาท่านนายกทักษิณถือเป็นแม่ทัพ นะคะวันนี้ถือเป็นแม่ทัพนะของทางฝ่าย พรรคเพื่อไทยสวัสดีค่ะคุณ คุณสไปซ์อ่านถูกไหมคะ <laughs> นะคะล่าสุดนะ คุณเสือคุณพันสุสวัสดีค่ะ เมื่อแม่ทัพกลับคืนสู่สมรภูมิ ก็ตามมาด้วยขุนศึกนะคะเช่นคุณจักรภพเพ็ญแขแล้วก็อีกคนหนึ่งที่น่าจะตามกันมาเร็วๆก็คือคุณ คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะซึ่งเป็นเคยเป็นอดีตหัวหน้าพรรคด้วยแหละ นะคุณจารุพงษ์เนี่ยไม่มีคดีนะคะคือคดียกฟ้องไปแล้วก็คงจะตามกันกลับมา ทีนี้หลายคนเนี่ยนะวันนี้ที่พูดเนี่ยนะคะที่ฉันบอกว่า ไปเอาเรื่องของผู้ลี้ภัยหรืออะไรพวกเนี้ยนะคะคนที่ลี้ภัยการเมืองไปเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่ได้มีคดีนะคะ ก่อนหน้านั้นคือพอมีสถานการณ์ทางการเมืองทุกคนก็รู้นะคะว่ามันไม่ปลอดภัยเขาก็หลบกันไปก่อนยกตัวอย่างคุณโด่งอัตชัยอนันตเมฆ คุณโด่งเนี่ยก็ไม่ได้มีคดีอะไรนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยก็มันมีการยึดอำนาจแล้วก็มีการประกาศพรกนู่นนี่นั่นคุณโด่งก็หลบไป หลังจากที่มันมีการเลือกตั้งนะคะพอปีหกสองผ่านไปเนี่ย สักพักหนึ่งคุณโด่งก็ได้กลับมาแล้ววันนี้ก็ยังมาทำหน้าที่นะคะเปิดช่องนะรู้ทันรู้ทันการเมืองรู้ทันเมืองไทยอะไรเนี่ยนะคะเป็นช่องรู้ทัน ซึ่งหลายๆคนก็คงจะได้ดูนะคะแล้วก็เชื่อว่าอีกไม่นานนะคะคุณโด่งก็อาจจะ ได้มีภารกิจในการที่จะทำงานช่วยเหลือรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันบอกว่าไอ้พวกที่พูด แจ๋วๆกันอยู่ตรงเนี้ยนะคะ มันไม่ใช่อะไรค่ะใช่ค่ะกลับมาช่วยกันพัฒนาประเทศ แล้วคิดดูนะคะว่า เมื่อขุนพล นะคะคือแม่ทัพคือท่านนายกทักษิณเนี่ยท่านนายกทักษิณจะ มีบทบาททางการเมืองด้วยตำแหน่งอะไรหรือไม่ไม่รู้ นะคะแต่เมื่อท่านนายกทักษิณซึ่งเปรียบเป็นแม่ทัพเนี่ยนะคะกลับสู่สมรภูมิบรรดาขุนศึกนะคะแล้วก็บรรดาขุนพลต่างๆก็จะต้องทยอยกันมาแล้วจะไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันดิ้นได้ยังไงฮะ เพราะปกติเนี่ยสู้กับเพื่อไทยเนี่ยนะซดกันมาเดี่ยวๆโดยที่ไม่มีขุนศึกในกองอะไรเหล่านี้เลยเนี่ย มันก็เอาชนะเพื่อไทยเนี่ยนะแทบจะหืดขึ้นคอ ล่าสุดที่มีการชนะเลือกตั้งเมื่อปีหกหกเนี่ยใครก็รู้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนเนี่ยเลือกเนี่ยนะคะก็คือมันมีบัตรสองใบ เขาก็เลือกทั้งสองฝ่ายเพราะคิดว่าเป็นฝ่ายเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเมื่อเพื่อไทยมีความชัดเจนมีนายพลมีขุนศึกแล้วก็มีแม่ทัพกลับมา มันไม่กลัวก็บ้าแล้วค่ะ